สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับครูแนนอีกแล้วนะคะคุณครูสวรรณยาอำนวยมัจฉาค่ะวันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยเรื่องของการใช้ไม้ยมกนะคะ ใช้ไม้ยมกนะคะนักเรียนมาดูคำถามก่อนเรียนกันก่อนที่จะเรียนนะคะ คำถามแรกให้นักเรียนลองดูนะคะคำนี้อ่านว่าอะไร มีคำว่ามากแล้วก็มีไม้ยมกอยู่ข้างหลัง เฉลยแล้วนะคะอ่านว่ามากมาก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะแค่คำถามแรก มาดูคำถามต่อไป มีคำว่าทุกวันแล้วก็มีไม้ยมกอยู่ข้างหลัง อ่านว่าอะไรคะนักเรียน อ่านว่าทุกวันทุกวัน มาดูคำต่อไปอีกมีคำว่าหลายแล้วก็มีไม้ยมกแล้วก็มีคำว่าคน นักเรียนอ่านว่าอะไรคะอ้าวหลายหลายคนเห็นไหมคะไม่ยากเลย เรามาดูกันนะคะ นักเรียนมาดูนะคะเครื่องหมายไม้ยมกเหมือนเลข3ไทยเลยนะคะแต่เลข3ไทยมีหางด้วยอันนี้แหละเราเรียกว่าไม้ยมกค่ะ นักเรียนลองดูสังเกตดูนะคะไม้ยมกมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้เวลานักเรียนเขียนนักเรียนก็จะได้เขียนให้ถูกต้อง นักเรียนเรามาดูการเขียนไม้ยมกกันนะคะเขียนไม้ยมกเนี่ยเราก็เขียนโดยที่เว้นวรรคทั้งหน้าและหลัง อย่างเช่นคำว่าสิ่งที่เป็นเส้นๆหุ้มยวงขนุน และติดติดกันนักเรียนลองสังเกตไม้ยมกดูนะคะว่าจะเขียนหลังคำว่าติดติด นะคะเรามาดูหลักการใช้ไม้ยมกกันเราใช้เขียนหลังคำวลีประโยคเพื่อให้อ่านซ้ำคำหรือกลุ่มคำหรือซ้ำประโยคอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปนักเรียนลองดูว่า สไลด์ต่อไปคืออะไรเอ่ย เป็นตัวอย่างของคำนะคะ ในวันหนึ่งหนึ่ง อ่านว่าในวันหนึ่งวันหนึ่งนักเรียนลองสังเกตดูว่าเราจะอ่านว่าในวันหนึ่งหนึ่งหรือในวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือในวันหนึ่งวันหนึ่ง มาดูคำว่าฝนตกแล้วแล้วก็มีไม้ยมกเราก็จะอ่านว่าฝนตกแล้วฝนตกแล้วนะคะเราจะไม่อ่านว่าฝนตกแล้วแล้วใช่ไหมคะ ต่อไป เด็กๆเราก็จะอ่านว่าเด็กๆนะเราก็ซ้ำคำเด็กอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเด็กๆนะคะ นักเรียนดู เรามาดูสไลด์ต่อไปกันนะคะอ้าวคำนี้คิดออกแล้วแล้วก็มีไม้ยมกเราก็ต้องอ่านว่าคิดออกแล้วคิดออกแล้วนะคะคิดออกแล้วแล้วใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะผิดค่ะนักเรียนก็เห็นตัวอย่างคำมาหลายคำแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนก็ลองมาฝึกอ่านคำกันนะคะ เรามีคำทั้งหมด5คำอยู่ในรูปหัวใจคำแรกอะไรคะอ้าวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะคำแรกที่ไหน ที่ไหน ช่วยด้วยช่วยด้วย สวยสวยเพื่อนเพื่อนเล็กเล็กเห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนักเรียนลองฝึกอ่านดูนะคะ ต่อไปเรามาดู คำที่เป็นประโยคกันนะคะไม้ยมกที่ใช้เป็นประโยค พ่อครับพ่อครับผมหิวข้าวแล้ว ประโยคที่สอง น้องชอบรถสีแดงแดง ประโยคที่สามบ้านข้างๆเสียงดังมากนี่คือการเขียนไม้ยมกนะคะ นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะคราวนี้เรามา ตอบคำถามหลังเรียนให้ครูฟังหน่อย นักเรียนดูนะคะ คำแรกเขียนไม้ยมกตรงไหนคะ ใครลองดูสิคะลองฝึกเขียนดูเฉลยแล้วไม้ยมกต้องอยู่หลังคำว่าใครนะคะ มาคำว่ามาแล้วมาแล้วเขียนยังไงคะ มาแล้วมาแล้ว ดำดำแดงแดง เราจะเขียนไม้ยมกตรงไหนดีเอ่ย เฉลยถูกต้องไหมคะ เล็กเล็กน้อยน้อย นักเรียนลองฝึกเขียนดูนะคะว่าจะเขียนไม้ยมกตรงไหนดีเอ่ย ถูกต้องไหมคะ ต่อไปคำว่าน้ำท่วมน้ำท่วม ไม้ยมกก็ต้องอยู่ตรงไหน ไม้ยมกก็ต้องอยู่หลังคำว่าอะไรคะ คำว่าอะไร ต้องอยู่หลังคำว่าน้ำท่วมเห็นไหมคะ มาดูอีกนะคะคำว่าว่างว่าง เติมไม้ยมกตรงไหนดีคะ โอ้มีคนบอกว่าได้แล้วใช่เติมไม้ยมกอยู่ข้างหลังนั่นเอง สำหรับวันนี้ครูแนนก็ขอจบการเรียนเรื่องของการไม้ยมกเพียงแค่นี้นะคะเอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดี